สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะคะ วันนี้คุณครูนะคะจะมาสอนวิชาคณิตศาสตร์นะคะ วันนี้เราจะเรียนเรื่องการหาผลบวกโดยใช้เส้นจำนวนนะคะ ใช้เส้นจำนวนในการหาผลบวกนะคะ การหาผลบวกหาได้ตั้งหลายวิธีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแนวนอนแนวตั้ง แล้วก็เส้นจำนวนนะคะ หรือว่าแผ่นตารางนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับเส้นจำนวนนะคะ แสดงวิธีการหาผลบวกโดยใช้เส้นจำนวนดังนี้นะคะ มีทั้งหมดสามข้อนะคะ ตัวอย่างข้อที่หนึ่ง สิบสามบวกหกนะคะ ข้อสอง เก้าบวกเจ็ดนะคะ ข้อสาม แปดบวกห้านะคะ ถ้านักเรียนเห็นรูปแบบนี้นะคะ แสดงว่าเป็นประโยคสัญลักษณ์นะคะ ประโยคสัญลักษณ์จะมีเครื่องหมายเท่ากับแล้วก็ช่องสี่เหลี่ยมนั่นเองนะคะ อ่าวิธีการหาโดยใช้เส้นจำนวนนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าเส้นจำนวนนะคะ อ่าสิบสามบวกหกเท่ากับช่องสี่เหลี่ยมนะคะ เริ่มจากศูนย์นะคะ ไปถึงสิบสามนะคะ นักเรียนก็นับ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม นะคะ นักเรียนก็โค้งเส้นลูกศรลงไปถึงเลขสิบสามนะคะ ต่อไปเครื่องหมายบวกก็คือเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นไปอีกหกช่องนะคะ แล้วต่อไปอีกหกช่อง หนึ่งช่อง สอง สาม สี่ ห้า หก ก็จะได้คำตอบอยู่ที่สิบเก้านะคะ ดังนั้น สิบสามบวกหก เท่ากับ สิบเก้านะคะ ข้อที่หนึ่ง อ่า ต่อมาข้อที่สองนะคะ เก้าบวกเจ็ด เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมนะคะ นักเรียนก็จะมีเส้นจำนวนให้ถึงเลขยี่สิบเอ็ด หรือว่าจะถึงเลขเท่าไหร่ก็ได้นะคะ ก็ดูจากตัวเลขที่เขาให้มานะคะ อ่า เริ่มจากศูนย์ไปถึงเก้านะคะ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นะคะ แล้วนักเรียนก็โยงเส้นมาถึงเลขเก้า เขาบอกว่าแล้วต่อไปอีก เจ็ดนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ก็จะอยู่ที่สิบหกนั่นเอง แสดงว่าเก้าบวกเจ็ดเท่ากับสิบหกนะคะ ต่อไปข้อที่สามนะคะ แปดบวกห้านะคะ ให้นักเรียนนับศูนย์ไปถึงเลขแปดนะ เลขแปดก่อนนะคะ เขาให้เลขแปดมา ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นักเรียนก็โยงเส้นมาถึงเลขแปด แล้วก็บวกต่ออีกห้านะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หรือหรือว่าอีกวิธีหนึ่งนะคะ คือบวกให้ได้สิบ โค้งไปหาเลขแปด ห้าก็คือสองบวกสามนะคะ แปดและบวกไปอีกสอง หนึ่ง สอง ก็เป็นสิบนะคะ สิบแล้วบวกไปอีกสาม หนึ่ง สอง สาม ก็จะได้เป็นสิบสามนะคะ การหาผลบวกนะคะ ยี่สิบสี่ บวก สิบ เท่ากับเท่าไหร่นะคะ วิธีการเขียนเส้นจำนวนนะคะ ในการหาคำตอบดังนี้ การบวก ยี่สิบสี่ บวก สิบ เท่ากับเท่าไหร่ เริ่มต้นการบวกที่จำนวนใดจำนวน ยี่สิบสี่ นะคะ เป็นตัวเริ่มต้นนะคะ ยี่สิบสี่ เขียนเส้นจำนวนได้โดยดำเนินการอย่างไรนะคะ เขียนเส้นจำนวนนะคะ โดยเริ่มจาก ศูนย์ ไปถึง ยี่สิบสี่ นะคะ จากนั้นนับต่อทีละ หนึ่ง จำนวนนะคะ สิบ ครั้งนะคะ ต้องเริ่มจาก สิบ ก่อน เราจะเอาผลลัพธ์ที่คือ สิบ ก่อนนะคะ สิบ สิบ ครั้งนะคะ ก็จะเริ่มจาก ยี่สิบสี่ แล้วก็ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสาม สามสิบสี่ นะคะ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นะคะ นี่ สิบ ครั้ง จะได้ สามสิบสี่ หรือนับต่อทีละ สิบ จำนวน หนึ่ง ครั้งนะคะ จะได้ สามสิบสี่ นั่นเองนะคะ อ่า เส้นจำนวนแสดงการหาผลบวกของ ยี่สิบสี่ บวก สิบ นะคะ เริ่มจาก ศูนย์ ไปที่ ยี่สิบสี่ นักเรียนก็นับ ศูนย์ ไปจนถึง ยี่สิบสี่ นะคะ แล้วก็โค้งเส้นลงมา มีลูกศรด้วยที่ ยี่สิบสี่ แล้วนับต่อทีละ หนึ่ง ให้ถึง สิบ ครั้งนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นะคะ เป็น สามสิบสี่ นะคะ นักเรียนจะเห็นเห็นเส้นสีแดงนะคะ เส้นสีแดงก็คือถ้า ถ้าโค้งครบ สิบ ช่องนะคะ ให้ทำเส้นสีแดงจะได้รู้ไว้ว่าเส้นสีแดงนี้คือ สิบ ช่องนั่นเองนะคะ อาจเขียนแสดงการหาผลบวกโดยเริ่มจาก ยี่สิบสี่ ดังนี้นะคะ นักเรียนไม่ต้องเริ่มจากศูนย์ก็ได้นะคะ นักเรียนเริ่มจาก ยี่สิบ นักเรียนรู้ว่ามันเริ่มที่ ยี่สิบสี่ นะคะ แล้วนับต่อไปอีก สิบ ก็จะได้ สามสิบสี่ นั่นเองนะคะ อันนี้คือช่องเล็กๆ สิบ ช่องนะคะ ครูบอกแล้วว่าถ้า สิบ ช่องให้ทำโค้ง อีกหนึ่งโค้งก็เป็น สิบ นั่นเอง ถ้าเห็นโค้งใหญ่ๆแบบนี้ สีแดง อันนี้เขาเอาสีแดงกำกับนะคะ ก็คือ มีช่องเล็กๆ สิบ ช่องนะคะ ดังนั้น ยี่สิบสี่ บวก สิบ ก็ได้ สามสิบสี่ นะคะ ต่อไป ยี่สิบสี่ บวก สิบสี่ เท่ากับเท่าไหร่นะคะ นักเรียนควรเริ่มต้นการบวกที่จำนวนใดนะคะ จำนวน ยี่สิบสี่ นะคะ ตัวเลขแรกนี่ ยี่สิบสี่ จำนวนที่นำมาบวกคือจำนวนใดก็คือ สิบสี่ นะคะ ด้านหลัง ยี่สิบสี่ เป็นตัวตั้งบวกด้วย สิบสี่ นะคะ เขียนแสดงความสัมพันธ์แบบส่วนย่อยแล้วก็ส่วนรวมนะคะ ของ สิบสี่ ได้อย่างไร แสดงความสัมพันธ์นะคะ นักเรียนจะเรียนมาแล้วตั้งแต่ตอนป หนึ่ง นั่นเองนะคะ อ่ะส่วนย่อย ส่วนย่อยก็คือนี่สองช่องนี้สองวงกลม ส่วนรวมก็คือรวมกันได้สิบสี่นะคะสิบสี่แยกออกมาให้เอาผลลัพธ์ที่เป็นสิบก่อน แยกออกมาเป็นสิบบวกสี่ได้เท่ากับสิบสี่ ดังนั้นยี่สิบสี่บวกสิบสี่นะคะสามารถหาคำตอบได้โดยนำยี่สิบสี่มาบวกกับ มาบวกกับจำนวนได้สิบกับสี่นั่นเองนะคะ อ่าเริ่มจากยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่นับต่อไปอีกสิบเมื่อกี้เราได้สิบบวกสี่อย่างนี้นะคะนี่สิบกับสี่ นับไปยี่สิบสี่นับไปอีกสิบช่องนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบได้สามสิบสี่นะคะนักเรียนก็โค้งไปนี่คือสิบช่องแล้วต่อไปบวกอีกสี่นะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ได้สามสิบแปดนะคะดังนั้นยี่สิบสี่บวกสิบสี่ก็จะได้สามสิบแปดนะคะตัวอย่างที่สาม ห้า สามสิบห้าบวกยี่สิบสองเท่ากับเท่าไหร่ สามสิบห้าบวกยี่สิบสองนะคะนักเรียนควรเริ่มต้นการบวกที่จำนวนสามสิบห้านะคะ จำนวนที่นำมาบวกก็คือยี่สิบสองนั่นเองนะคะ อ่าเรามาเขียนแสดงความสัมพันธ์แบบส่วนย่อยส่วนรวมนะคะของยี่สิบสองให้ยี่สิบสองอยู่ข้างบนนะคะอันนี้คือส่วนรวม แยกออกมายี่สิบสองคืออะไรบวกกันตัวหน้าก็คือยี่สิบก็เขียนยี่สิบลงมาตัวหลังคือเลขสองให้เอาสองมาใส่ด้านหลังนะคะเป็นยี่สิบบวกสอง ดังนั้นนะคะสามสิบห้าบวกยี่สิบสองนะคะสามารถหาคำตอบได้โดยนำสามสิบห้ามาบวกกับยี่สิบแล้วก็บวกกับสองนั่นเอง อ่ะ ยี่สิบสองเท่ากับยี่สิบบวกสองหรือยี่สิบสองบวกสิบบวกสิบ สิบบวกสิบก็มาจากยี่สิบนะคะให้แยกเป็นสิบ สิบบวกสองเขียนเส้นจำนวนแสดงการหาผลบวกของสามสิบห้าบวกยี่สิบสองนะคะ อ่ะเส้นก็จะยาวหน่อยนะคะเพราะว่าตัวเลขเยอะ เริ่มจากสามสิบห้านะคะเมื่อกี้เราได้สิบสองครั้งนะคะเท่ากับยี่สิบแล้วก็บวกอีกสองนะคะเราจะโค้งไปสิบแรกก่อนนะคะนับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะคะก็ได้สี่สิบห้านะคะนักเรียนก็โค้งไป ต่อไปสี่สิบห้านับเพิ่มไปอีกสิบก็จะได้เป็น ห้าสิบห้านะคะแล้วอีกเหลืออีกสองก็โค้งไปหนึ่ง สองดังนั้นนะคะสามสิบห้าบวกยี่สิบสองเท่ากับห้าสิบเจ็ดนะคะ กิจกรรมวันนี้นะคะให้นักเรียนอธิบายการหาผลบวกโดยใช้เส้นจำนวนนะคะหน้าหกสิบสามกับหกสิบสี่นะคะในหนังสือเรียนคณิตศาสตร์นะคะให้นักเรียนเขียนลงในสมุดนะคะ แล้วก็งานที่สองนะคะ ให้นักเรียนหาคำตอบหน้า สามสิบหกถึงสามสิบแปด ในแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์นะคะ อันนี้จะเป็นตัวอย่างนะคะในหนังสือเรียนนะคะ ให้นักเรียนเขียนวันที่นะคะ อันนี้ครูจะยกตัวอย่างข้อที่หนึ่งให้นักเรียนดูนะคะ ให้นักเรียนลอกโจทย์เหมือนเขาเลยนะคะ แล้วก็มีเส้นจำนวนแบบเขาเลย แล้วก็โค้ง เริ่มจาก สี่สิบเก้า นี่ค่ะ ตัวแรก แล้วต่อไปอีก สิบ เพราะ สิบ บวก ห้า เอาตัวแรกมาเขียนก่อน ตัวเลขตัวแรกคือเลขหนึ่ง หนึ่งในหลักสิบก็เท่ากับ สิบ กับ ห้า ได้ หกสิบสี่ นะคะ ให้นักเรียนทำแบบนี้นะคะ ลงในสมุด สำหรับวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ก็ขอจบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณ